ค่ะและในโอกาสนี้ใครขอเรียนเชิญท่านกัปปนาทศรีเชื้อผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 กล่าววัตถุประสงค์ของการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ในการซ่อมบำรุงอุปกรณ์ <coughs> รับสัญญาณดาวเทียม DLTV ระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 กับวิทยาลัยการอาชีพวังสะพุงเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนท่านอดิศักดิ์ปัญญาสิมผู้อำนวยการ วิทยาลัยการอาชีพวังสะพุง และคณะ ท่าน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2ท่านวิรัตพุทธทองศรีและท่านสรัญญาบุตรดา ท่านผู้อำนวยการกลุ่มท่าน ทุกท่านท่านศึกษานิเทศท่านผู้บริหารสถานศึกษาที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้ครับ สำหรับการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ หรือ MOU ในการซ่อมบำรุงอุปกรณ์รับสัญญาณดาวเทียม DLTV ของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 นั้น มีความเป็นมาเนื่องจากว่า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดให้ มีการซ่อมบำรุงอุปกรณ์รับสัญญาณดาวเทียมและดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวข้องของโรงเรียนในโครงการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปี 2564 ซึ่งกำหนดให้ดำเนินการดังนี้ คือ 1. ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ได้ประสานไปยังวิทยาลัยอาชีวศึกษาในพื้นที่เพื่อจัดทำ MOU ร่วมกัน ในการวางแผนจัดทำแนวทางการดูแลรักษาซ่อมอุปกรณ์ DLTV และดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง ของโรงเรียนในโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม 2. ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตสำรวจความต้องการในการซ่อมบำรุงชุดอุปกรณ์ DLTV ของโรงเรียนในสังกัด เพื่อเป็นข้อมูลให้แก่วิทยาลัยอาชีวการศึกษาในพื้นที่ 3. ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแต่งตั้งผู้แทนเพื่อติดต่อประสานงานและ ปฏิบัติงานร่วมกันกับ วิทยาลัยอาชีวศึกษาในพื้นที่ 4. ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขต ร่วมกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาในพื้นที่ จัดทำระบบรายงาน ทั้งระบบออนไลน์ออฟไลน์เพื่อรายงานผลไปยังสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาด้วย และให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้ทำการนิเทศติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานเป็นระยะ วันนี้จึงได้ดำเนินการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการซ่อมบำรุงอุปกรณ์ รับสัญญาณดาวเทียม DLTV โดยมีวัตถุประสงค์ 4 ประการคือ 1. เพื่อบูรณาการการทำงานร่วมกัน ระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 กับวิทยาลัยการอาชีพวังสะพุง 2. เพื่อสนับสนุนการดำเนินงาน ในการบริการซ่อมอุปกรณ์รับสัญญาณดาวเทียมของโรงเรียนในโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ภายใต้โครงการ DLTV R Service 3. เพื่อให้นักศึกษาได้พัฒนาการด้านการซ่อมอุปกรณ์รับสัญญาณดาวเทียมของโรงเรียนในโครงการ จัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ในสถานการณ์จริง 4. เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ได้รับโอกาสการศึกษาโดย การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ซึ่งการประชุมวันนี้ได้มีการประชุมผ่านระบบออนไลน์ ด้วยจึง และได้แจ้งให้โรงเรียนในสังกัดเข้าร่วมประชุม ในครั้งนี้ด้วย ขอบคุณครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2นะคะท่านกัปปนาทศรีเชื้อค่ะค่ะและในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านอดิศักดิ์ปัญญาสิมผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพวังสะพุงกล่าวถึงการดำเนินงานในการให้บริการ ซ่อมบำรุงอุปกรณ์รับสัญญาณดาวเทียมของโรงเรียนในโครงการ การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ภายใต้โครงการ DLTV R Service เรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนท่านกัมปนาทศรีเชื้อนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต2นะครับรองผู้อำนวยการ สำนักงานเขตนะครับแล้วก็ท่านศึกษานิเทศ ท่านคณะผู้บริหารนะครับจากสถานศึกษาต่างๆที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้นะครับ ในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยวิทยาลัยการอาชีพวังสะพุงนะครับ ภารกิจเราที่จะ ปฏิบัติงานร่วมกันนะครับขอบเขตในความรับผิดชอบของ วิทยาลัยนะครับ ก็จะมีการ สนับสนุนให้บริการซ่อมอุปกรณ์สัญญาณดาวเทียมของโรงเรียน ในโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 นะครับ ซึ่งวิทยาลัยก็จะทำการสนับสนุนให้คุณครู ให้นักศึกษาและบุคลากรนะครับ เดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆ ตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเลยเขต 2 หรือโรงเรียนร้องขอมานะครับ โดยผ่านการกลั่นกรองจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมเลย เขต 2 นะครับ เพื่อไปปฏิบัติงานในการซ่อมแซมอุปกรณ์ สัญญาณดาวเทียมนะครับ ภายใต้โครงการ DLTVR Service นะครับ หลังจากนั้นนะครับ นอกจากจะไปซ่อม เราก็จะสนับสนุนให้บุคลากรของเรานั้นอบรมนะครับ อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการบำรุงรักษาซ่อมแซมอุปกรณ์ รับสัญญาณดาวเทียมให้แก่บุคลากรของสถานศึกษานะครับ ที่เราไปให้บริการนะครับ และในส่วนของค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่สนับสนุนบุคลากรของวิทยาลัยไปออกปฏิบัติงานนะครับ วิทยาลัยก็จะได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการอาชีวศึกษามาอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็จะดูแลค่าใช้จ่าย ซึ่งต้องขอดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่า สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจะให้เบิกจ่ายในลักษณะใดนะครับ แต่ที่ ตกลงกันเบื้องต้นนี้ก็คือค่าใช้จ่ายต่างๆ จะเป็นของวิทยาลัยการอาชีพวังสะพุงนะครับ ซึ่งภารกิจต่างๆนี้นะครับ นอกจากจะเป็นการฝึกให้ บุคลากรของเรานะครับ ได้ ออกไปให้บริการด้านวิชาชีพแก่ ชุมชนแก่หน่วยงานนะครับ ซึ่งเป็นการฝึก ทักษะแล้วก็ยังเป็นการ ประชาสัมพันธ์นะครับ สร้างความรู้ความเข้าใจแล้วก็ ความยอมรับนะครับ จากชุมชนที่จะเห็นฝีมือของบุคลากร แล้วก็นักเรียนนักศึกษาที่ออกไปให้บริการนะครับ แล้วก็เกิดภาพลักษณ์ที่ดีแก่ วิทยาลัย แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาต่อไปนะครับ ในนามของวิทยาลัยการอาชีพวังสะพุง แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับ ก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาร่วมงานกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 นะครับ ซึ่งเมื่อวานก็ได้ทราบข่าวว่า สถานศึกษาในสังกัดของอาชีวศึกษาจังหวัดเลยนะครับ วิทยาลัยที่เลยก็ เมื่อวานไปทำ MOU กับเขต 1ที่สำนักงานเขต 1นะครับ ก็นำเรียนเบื้องต้นก่อนนะในช่วงพิธีการนี้ตรงนี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะกราบขอบคุณท่านอดิศักดิ์ปัญญาสิมผู้อำนวยการ วิทยาลัยการอาชีพวังสะพุงนะคะในโอกาสนี้ และในโอกาสต่อจากนี้ไปใครขอเรียนเชิญบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2นะคะนำทีมโดยท่านกัปปนาศรีเชื้อผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2และบุคลากรจากวิทยาลัยการอาชีพนะคะนำทีมโดยท่านอดิศักดิ์ปัญญาสิมผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพวังสะพุงค่ะลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ในการซ่อมบำรุงอุปกรณ์รับสัญญาณดาวเทียม DLTV ในครั้งนี้เรียนเชิญค่ะ ค่ะซึ่งในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงในวันนี้นะคะ นำทีมโดยท่านกัมปนาทศรีเชื้อผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2และวิทยาลัยการอาชีพวังสะพุงท่านอดิศักดิ์ปัญญาสิมผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพวังสะพุงค่ะและพยานในวันนี้นะคะท่านวิรัตน์พุทธทองศรีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขต 2นะคะท่านรองสรัญญาบุตรดารองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2ท่านมหิทธาพรหมลิผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา และท่านกุลธิดาสนธิมูล ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะเป็นพยานทางด้านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2ในวันนี้ค่ะส่วนทางด้านวิทยาลัยการอาชีพ วังสะพุงนะคะ พยานในวันนี้นะคะท่านอุบลรัตน์จันเมืองรองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือค่ะ ท่านสุรสิทธิ์ดอนละคร รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษานะคะท่านชวลิตเข็ม สิริ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการค่ะและท่านกิติพร ภาวังราช หัวหน้าแผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์ พยานทางด้านวิทยาลัยการอาชีพวังสะพุงค่ะ ค่ะและต้องขอขอบคุณพยานที่มาเป็นสักขีพยานนะคะทั้งทางด้านวิทยาลัยการอาชีพวังสะพุงและบุคลากรจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2นะคะที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวดู อืม
ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้ค่ะ
อืม
ค่ะและในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านกัปปนาทศรีเชื้อ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ท่านอดิศักดิ์ปัญญาสิมผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพวังสะพุงท่านรองผู้อำนวยการทั้งสองท่านและรองผู้อำนวยการฝ่ายจากวิทยาลัยการอาชีพวังสะพุงผู้อำนวยการกลุ่มจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและบุคลากรทุกท่านที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้นะคะร่วมถ่ายภาพที่ระลึกด้านหน้าเวทีค่ะเรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะจะมีการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 และวิทยาลัยการอาชีพวังสะพุงค่ะเรียนเชิญค่ะ ค่ะเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการกลุ่ม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาด้วยนะคะและบุคลากรที่มาร่วมเป็นสักขีพยานค่ะเรียนเชิญค่ะ ค่ะ พิธีลงนามก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ต้องขอขอบพระคุณทุกท่าน รวมทั้งท่านประธานในพิธีท่านกัปปนาทศรีเชื้อผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ท่านอนิศักดิ์ปัญญาสิมผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพวังสะพุงและบุคลากรทั้งสองสำนักงานนะคะที่ได้ กรุณาให้เกียรติมาร่วมในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ในการซ่อมบำรุง อุปกรณ์รับสัญญาณดาวเทียม DLTV ระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 กับวิทยาลัยการอาชีพวังสะพุงในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงยิ่งค่ะและขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้นะคะในพิธี ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ในวันนี้ค่ะขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ